เพียงกระซิบบอก พอแค่นี้เดี๋ยวโดนเคมลิขสิทธิ์ สวัสดีครับ ผม JakNatthaphon ครับ คลิปนี้เราอยู่กับ Soloking นะครับ แล้วที่ผมต้องเล่นเพลงเมื่อสักครู่นี้เพราะว่ากีตาร์ตัวนี้คือกีตาร์ signature ของพี่เอก BlackHead นะครับ ถ้าพูดถึงวง BlackHead เนี่ยก็เป็นวงที่แบบผูกพันกับผมมากๆเลยนะ ตั้งแต่สมัยผมหัดเล่นกีตาร์เนี่ยเล่นเพลงวงพี่ๆเขาตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นแบบ ฉันยอมรับผิด กับคำกล่าวหา จะขอยืนยันยืนยัน ที่จะรักเธอตลอดไป หรือว่าจะแบบคนอะไรไม่รู้ยิ่งโตตึงตึงโตตึงตึงประมาณนี้นะ ตอนนี้รู้สึกดีใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆนะครับ ที่พวกเรามือกีตาร์คนไทยได้มีกีตาร์ signature ของพี่เอกเล่นกันแล้ว เดี๋ยวผมขอ test ที่เสียงแตกก่อนเลยนะ ไปฟังกันครับ หมดแล้วหมดสิ้นหนทาง โอเค ถ้าเล่นไม่เหมือนยังไงพี่เอกดูอยู่ขอโทษด้วยนะครับ เพลงนี้แบบหัดเล่นตอนเด็กๆเลยครับ ชอบมากๆครับ และเรามาพูดกันถึงปิกอัพสักนิดนึงนะ ที่เพื่อนๆเห็นนะ ตรงนี้นะครับ มันเป็น mini hum นะครับ ซึ่งก็เป็น mini hum ที่ใช้ชื่อรุ่นว่า Blackbird นะครับ โดยทาง Soloking แล้วก็ทาง Music Entrance รวมถึงพี่เอกเนี่ยก็ได้กันร่วมกันออกแบบนะครับ ทดลองจนพี่เอกชอบนะครับ ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ นี่คือเสียงจาก mini hum นะครับ เรามาพูดถึงแบรนด์กีตาร์ Soloking กันสักนิดนะครับ Soloking เนี่ยเป็นกีตาร์ที่จัดจำหน่ายโดยร้าน Music Entrance นะครับ แล้วนะปัจจุบันนี้ก็กระแสการตอบรับดีมากๆนะครับ เพราะว่าเป็นกีตาร์ที่ราคาค่อนข้างเป็นมิตรกับนักดนตรีนะ และรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นแรกของทาง Soloking เลยนะครับ ที่เขาทำ signature ให้กับศิลปินนะ อันนี้ไม่ใช่แค่เฉพาะประเทศไทยนะ พอพูดถึงแบรนด์ Soloking ทั่วโลกเนี่ยที่มีขายไม่ว่าจะเป็นแบบอินโดนีเซีย มาเลเซีย หรือว่าประเทศจีนเนี่ยครับ คือยังไม่เคยมี signature ของศิลปินเลย เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจของคนไทยจริงๆนะครับ แล้วการดีไซน์ทั้งหมดเนี่ยก็จะมีการออกแบบร่วมกับพี่เอก BlackHead นะครับ เท่ากับว่ากีตาร์ที่ผมกำลังสัมผัสอยู่เนี่ยผมได้สัมผัสถึงความชอบของพี่เอกได้จับได้รู้ว่าเฮ้ยพี่เอกชอบปิกอัพแบบไหนชอบ shape คอแบบไหนนะครับกีตาร์ตัวนี้มันจะอยู่ในรูปทรงของ Telecaster นะครับซึ่ง body เนี่ยมันจะมีความ modern นะคือเขาจะมีการแบบ contour นะครับให้ดู ข้างหลังถ้าเป็นทรง Tele ธรรมดามันจะค่อนข้างแบบเป็นเหลี่ยมเนาะอันเนี้ยจะเป็นออกสไตล์ modern นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสัมผัสเวลาที่เราเล่นเวลาที่เราโอบกอดมันเวลาที่เราเท้าเนี่ยค่อนข้างแบบ feeling ไม่แตกต่างกับการเล่น Strat นะอย่างผมได้จับมันครั้งแรกนี่ก็คือเล่นถนัดนะครับไม่มีการแบบจับแล้วเคอะเขินหรือว่ามีตรงไหนมันคมบาดมือบาดตรงช่วงท้องช่วงอะไรเรานะครับ ส่วน body ตัวนี้ก็จะเป็น body ไม้ ash นะครับ ซึ่งในสเปคเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าเป็น select lightweight นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเป็น ash ที่เขาค่อนข้างแบบคัดน้ำหนักมาให้เบาที่สุดเท่าที่เขาจะหาได้นะครับ ส่วนการ finish สีนะครับก็จะเป็น Marble Matte Black นะครับ ก็คือการ finish สีแบบเคลือบด้านนะครับ ตรงนี้นะเป็นความต้องการของพี่เอก BlackHead โดยตรงเลยนะครับ เพราะว่าสีแบบนี้เวลาที่เคลือบด้านเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ match กับ body ที่เป็น ash นะครับ ถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยเดี๋ยวกล้องลองซูมใกล้ๆนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่า มันเห็นลายไม้ค่อนข้างชัดเจนนะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยที่พี่เอกเขาบอกก็คือเวลาที่เขาไปทัวร์คอนเสิร์ตเนี่ยเวลาที่เป็นสีแบบเคลือบเงาเนี่ยมันจะมีปัญหาก็คือถ้าเกิดแบบเขาทำกระแทกหรือว่าทำตก ถ้าเป็นสีเคลือบเงามันจะแตกแล้วมันก็จะไม่สวยนะครับแต่ถ้าเป็นสีซาตินแบบนี้นะเวลาเป็นรอยเนี่ยมันสังเกตค่อนข้างยากนะมันก็ทำให้กีตาร์เนี่ยดูไม่เก่านะครับต่อไปนะครับที่วงจรอิเล็กทรอนิกส์นะก็จะเป็น1 volume 1 โทนนะครับซึ่ง pot volume pot tone เนี่ยก็เป็นของ CTS นะครับซึ่ง TCS เนี่ยเพื่อนๆก็ทราบอยู่แล้วนะก็จะเป็น pot volume มาตรฐานที่ใช้ในกีตาร์แบรนด์ระดับตำนานหลายๆแบรนด์นะครับแล้วตรงนี้นะก็จะมี toggle นะครับเอาไว้ Split coil นะครับ ซึ่งถ้าตบลงเนี่ยตัวหลังก็จะใช้เป็น mini hum แบบปกติ แต่ถ้าเกิดปัดขึ้นมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการตัดคอยนะครับ และ selector ควบคุม Pick Up ก็จะเป็น selector 5 ทางนะครับ ส่วนความพิเศษที่ผมได้พูดไปแล้วนะตัวนี้เป็น mini hum นะครับ ใช้รุ่นว่า Blackbird นะครับ ส่วนถัดมาที่ตรง Pick Up ตรงนี้ก็จะเป็น single coil 2ตัวนะครับ ซึ่งจะเป็น single coil แบบสไตล์ลิปสติกที่อยู่ใน Pick Up Tele นะ ส่วนตัวผมชอบ Pick Up สไตล์นี้มาก เพราะว่ามันให้เสียงที่ค่อนข้าง cut through แล้วก็พุ่งคมใสนะครับ และตรงที่ bridge นะครับ ถึงว่าจะเป็นดีไซน์ Tele แต่ว่าเขาใส่ความแบบผสมไฮบริดเข้าไปก็คือจะเป็น bridge แบบหย่อง tremolo นะครับ เราสามารถใช้คันโยกได้นะ ตรงนี้เนี่ยเป็น bridge ของทางแบรนด์จินโฮนะครับ ซึ่งถ้าใครทราบดีอยู่แล้วเนี่ยก็จะเป็นแบรนด์เดียวกับในเครือของแบรนด์ของ Wilkinson นะครับ ต่อมาที่คอนะครับ ตรงนี้นะจะเป็น Roasted Canadian Maple นะครับ ซึ่งเขาให้มาเป็น frame 4A เลยนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆดูทางด้านหลังดูลาย frame นะครับ เราจะเห็นเลย แล้วบวกกับเป็นคอเผาเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบ modern แล้วก็เป็นสมัยนิยมนะ ปัจจุบันนี้ใครเล่นอาร์เมเปิลเนี่ยเขาก็จะนิยมเรื่องคอเผากันนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วที่ fret ตรงนี้ก็จะเป็น fret สแตนเลสนะครับ ให้มาทั้งหมด 22 fret นะครับ ส่วนที่หัวตรงนี้นี่เป็นโลโก้สไตล์แบบ Soloking เลยนะครับ ก็ชื่อก็บอกนะ เป็นเจ้าแห่งโซโล่นะ เป็นราชาของการโซโล่เลยครับและที่ลูกบิดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลูกบิดของทาง Soloking เองนะครับ ได้เป็นลูกบิดล็อกสาย แล้วก็ฮาร์ดแวร์เป็นสีทอง ซึ่ง match กับฮาร์ดแวร์ทั้งหมดของตัวกีตาร์นะครับเดี๋ยวผมให้ดูทางลูกบิดด้านหลังนี่และมุมนี้เห็นลายเซ็นพี่เอก BlackHead ด้วยนะครับ เดี๋ยวให้กล้องช่วยซูมดู ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าเราไม่ค่อยได้เห็นกีตาร์สเปคนี้ในตลาดกีตาร์เท่าไหร่นะครับ ที่เป็นแบบสไตล์ทรง Tele ที่มีคันโยก แล้วก็มี single coil 2ตัว แล้วตัวหลังเนี่ยเป็น mini hum นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่มันจะเป็น sing sing แล้วก็ hum ธรรมดานะ ตรงเรื่อง mini hum เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของ character เสียงที่ให้ความรู้สึกให้ feeling แตกต่างกับ humbucker นะ แล้วตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่พี่เอกเขาชอบ แล้วเขาก็เลยดีไซน์ออกแบบมาอย่างนี้นะครับ แล้วตัว mini hum เองเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะว่า ระหว่างเราตัดเป็น single coil แล้วเนี่ยเสียงมันแตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปลอง test กันที่เสียง clean ครับ เมื่อกี้นะครับก็เป็นเสียงของตัว single coil ตัว neck นะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกเลย character มันจะมีความแบบคมๆ ใสๆ พุ่งๆ นะครับ แล้วก็จะเป็นซุ้มเสียงแบบสไตล์ Tele หน่อยๆหนึ่งด้วยนะ มันจะมีป้องๆด้วยนะเดี๋ยวเราลองสังเกตกันดูอีกทีนึงนะ ประมาณนี้นะครับต่อไปแก๊กที่ 2 ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นการผสมกันระหว่างตัว Single Coil ตัว Neck กับ Single Coil ตัว Mid ครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงที่แบบค่อนข้างนุ่มนวลนะเวลาที่มันผสมกันนะ โอเคครับ ต่อไปนะปิกอัพตัวกลางนะครับ ที่เป็น single coil อย่างเดียว ตรงนี้เนี่ยก็ผมชอบเอามาใช้เล่นพวกแบบ single note ต่างๆนะ แล้วยิ่งพอมันเป็นทรง Tele แล้วเป็นปิกอัพแบบ restrict เนี่ยมันก็จะยิ่งแบบปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักเลยนะ ต่อไปนะครับปิกอัพแก๊กผสมนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะทำที่เป็นแบบว่ายังไม่เป็นตัด split coil นะครับ ก็จะเป็นการใช้ single coil ตัวนี้กับ mini hum ตัวนี้นะครับ ลองฟังกันดูครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะให้ character ที่แบบออกเป็นแนวแบบจิกโกหน่อยนะ หรือว่าเราจะมาเล่นเป็นแบบพวก riff Tele ตรงนี้ก็ค่อนข้างได้อยู่นะครับ ต่อไปตัวสุดท้ายนะครับที่เสียง clean นะ อันเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาลองเทียบกันดูนะ ระหว่างที่เป็นตัว mini hum อย่างเดียวนะครับ อันนี้มันก็จะมี character ที่อยู่ตรงกลางระหว่าง hum กับ single coil นะครับทีนี้ผมจะลองแบบว่ากด split coil ขึ้นมานะครับ และทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองปรับที่เป็น split coil นะครับแล้วมาเปรียบเทียบกับ single coil จริงๆ ลองดูกันนะครับว่า dynamic หรือว่าความดังเบามันต่างกันแค่ไหนครับ ลองดูครับ กับ single coil จริงๆ split coil single coil จริงๆ อีกทีนึงครับที่เป็น split coil อันนี้ส่วนตัวผมนะ คือยังไงอะครับ พอมันเป็น split coil เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับ โดยหลักการที่มันจะให้แบบ character หรือว่าเหมือน single coil จริงๆ แต่ในการที่แบบมันทำได้ขนาดนี้ผมถือว่าจากความรู้สึกผมเนี่ย ถ้าไม่ได้แบบเอาหลักวิทยาศาสตร์มาวัด หรือเอาเครื่องมาวัดเนี่ย ผมให้มัน 90% อะของการเทียบกับ single coil จริงๆนะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเราเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ย มันก็จะสร้างทางเลือกที่หลากหลายได้นะครับในกีตาร์ตัวเดียวนะเป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆก็ได้ทำความรู้จักกับ Soloking Signature ของพี่เอก BlackHead ไปแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่แบบเร่งด่วนมากๆเลยนะครับ ผมเนี่ยมีโอกาสได้เล่นมัน 1 ชั่วโมงก่อนที่จะถ่ายนะ แล้ววันที่เรากำลังดูคลิปนี้ก็เป็นวันแรกของการเปิดตัวเลยนะครับ ซึ่งณวันนี้วันที่ 3 กุมภาพันธ์ 2022 เนี่ยยังไม่มีจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นแบบตัวเดียวในประเทศไทยนะครับ เพราะว่าก็เป็นตัว prototype อยู่นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยทาง Music Entrance เนี่ยเขาก็เปิดให้ Pre-order แล้วนะครับ โดยราคาขายจริงๆเนี่ยจะอยู่ที่ 17,900 บาท แต่ว่าถ้าเกิดใคร Pre-order นะครับในช่วงนี้จนถึงวันที่ 14 กุมภาเนี่ยจะได้ราคาพิเศษนะครับ ก็คือราคา 15,900 บาทนะครับ ก็ประหยัดไปถึง 2,000 บาทนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบพี่เอก BlackHead อยากสัมผัสความรู้สึกอยากสัมผัสประสบการณ์ว่าพี่เอก BlackHead เขาชอบเล่นกีตาร์แบบไหน เขามีซุ้มเสียงในหัวยังไง ตัวนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากลองอยากทดสอบตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ ยังไงก็ลองทักไปติดต่อที่เพจ Music Entrance ดูนะครับ คิดว่าเขาก็น่าจะเอาตัวนี้แหละที่เป็นตัว prototype เนี่ยเอาทิ้งไว้ที่ร้านเพื่อให้เพื่อนๆได้ทดลองและทดสอบกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ Music Entrance ด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่เอก BlackHead ด้วยนะครับ ผมมีโอกาสได้เล่นกีตาร์ signature พี่เอก BlackHead แล้วนะครับ วันนี้หลังจากที่เป็นแฟนคลับมาตั้งแต่เด็กนะครับ และคลิปนี้นะครับลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง JakNatthaphon ด้วยครับ สวัสดีครับ